เกมในคลิปนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำมานานมากๆนะครับ มันมีแนวนี้อยู่ก็เลยอยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมกันอย่างเกมแนวไดโนเสาร์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบไดโนเสาร์หรือว่ามองหาเกมไดโนเสาร์ที่น่าเล่นในปี 2024 อยู่เนี่ยก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆเลยว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเกินมาที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Me. I don't know how to accept that what you did still colors me black.
เกมแรกกันอย่างเจ้าตัว Carnivore Dinosaur Hunter นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยตัวเกมนี้เป็นเกมที่เปิดตัวมานานมากๆ แล้วก็ตอนนี้ฉลอง 20 ปีนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าเกมค่อนข้างจะเปิดตัวมานานแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเหมาะสำหรับใครที่อยากเอาเกมไดโนเสาร์ไปไว้เล่นชิลๆไม่หนักเครื่องนะครับเกมนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าตัวเกมเนี่ยไม่กินสเปคเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมออฟไลน์เล่นคนเดียวเลยนะครับตัวเกมนะครับก็จะมีโหมดต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับก็จะมีตั้งแต่โหมดที่เป็นโหมดการล่าไดโนเสาร์แบบ Open World นะครับลงไปอยู่ใน map แล้วก็สามารถเดินใน map ได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็รวมไปถึงโหมดที่เอาไว้ Survival ยิงไดโนเสาร์เล่นๆก็มีเหมือนกัน ตัวเกมนะครับ map ภายในเกมเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายให้เราได้เลือกเล่นกันเลย แต่ละ map เนี่ยเราก็ยังสามารถเลือกกลางวันกลางคืนได้ด้วยนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยไม่กินสเปคภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 1 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากลองมาเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถลองเล่นกันได้นะครับมีติดเครื่องไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีพอสมควรเลย เกมที่เป็นเกมไดโนเสาร์แบบออนไลน์ และเป็นแบบ MMORPG กันบ้าง แล้วก็เป็นเกมที่เปิดตัวมานานแต่ว่ายังเปิดให้บริการกันอยู่อย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Dino Online นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Dino Online เนี่ยจะเปิดโอกาสให้กับผู้เล่นเนี่ยได้เล่นแบบอิสระในโลกที่อันกว้างใหญ่มากๆ ซึ่งโลกเนี่ยเราเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาภูมิประเทศแบบไหนได้ 13 แบบเลย แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถเลือกเผ่าได้นะว่าเราเนี่ยจะเอาเผ่าในเผ่าไหนนะครับหลักๆของตัวเกมนี้นะครับก็คือการไปสู้กับไดโนเสาร์ตัวอื่นนะครับเพื่อแย่งชิงทรัพยากรเราเนี่ยจะได้รับทรัพยากรในการอัปเกรดตัวของตัวละครให้แข็งแกร่งขึ้นกราฟิกของตัวเกมนี้อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากแต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็น่าจะปล่อยผู้เล่นเนี่ยได้เล่นแบบอิสระมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ลองเล่นนะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะครับตัวเกมที่มีชื่อว่า Jurassic World The Game นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Jurassic World The Game เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวสร้างฐานทัพไดโนเสาร์ของเราเพื่อไปต่อสู้กับคนอื่น ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะบวกผสมแนวสร้างเมืองเข้าไปด้วย แล้วก็บวกผสมแนวจัดทีมเข้าไปด้วย เราเนี่ยยังสามารถพัฒนาไดโนเสาร์ได้มากถึง 300 กว่าสายพันธุ์เลย ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ มีการสร้างเมืองอัปเกรดสิ่งก่อสร้างเพื่อให้ไดโนเสาร์ของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ จะมี cutscene ของไดโนเสาร์ให้เราได้ไปเลือกดู กันด้วยเช่นเดียวกันเลยนะครับสำหรับกราฟิกเป็นในเกมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดีแล้วก็ค่อนข้างสวยมากๆแล้วก็ตัวของไดโนเสาร์เองเราเนี่ยก็ยังสามารถไปเปิดเอาไดโนเสาร์ในคลาสต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่เล่นผ่อนคลายเล่นเพลินๆอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dinosaur Park Jurassic Tycoon นั่นเองนะครับจะเป็นเกมแนวจำลองการจัดการสวนสนุกของไดโนเสาร์นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีไดโนเสาร์มากมายที่จะเอามาให้เราเนี่ยได้ไปเลี้ยงแล้วก็ไปโชว์ให้กับผู้คนเนี่ยได้มาดูกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีไดโนเสาร์ต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเลือกเผ่าพันธุ์มาได้แล้วก็อัปเกรดตัวของไดโนเสาร์ได้เหมือนกันแล้วก็มีการเพิ่มตัวของไดโนเสาร์มาเรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับเลเวลของเราด้วยนะครับหรือว่าสวนสนุกของเราว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับภาพกราฟิกนะครับของตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนว polygon นะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นของตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับแล้วก็ตัวจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวล่าไดโนเสาร์กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Dinosaur Hunter Survival Game นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่หลักๆของตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่จะเน้นล่าไดโนเสาร์ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอาวุธปืนต่างให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับก็จะเป็นอาวุธปืนที่เป็นไรเฟิลจู่โจม sniper รวมไปถึงปืนสั้นเนี่ยก็สามารถ ใช้ได้เหมือนกัน นะครับตัวเกมนะครับ ก็จะมีโหมดให้เราได้เล่นกันมากมายกันนะครับก็จะเป็นโหมดล่าไดโนเสาร์แล้วก็ต่อสู้กับไดโนเสาร์ได้ด้วยเช่นเดียวกันกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีแต่ว่าด่านภายในเกมเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับสำหรับใครที่อยากไปล่าไดโนเสาร์นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้เลยเป็นเกมนึงที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้นั่นเองนะฮะเกมเล่นชิวๆเกมหนึ่งที่เป็นแนวไดโนเสาร์กันอีกนะครับอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Dinosaur Merge Battle นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Dinosaur Merge เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องผสมไดโนเสาร์เพื่อสร้างไดโนเสาร์ในตัวใหม่ๆนะครับเพื่อไปต่อสู้กับไดโนเสาร์ที่เราเนี่ยจะไปจัดการในแต่ละ map ซึ่งตัวเกมเนี่ยหลักๆตัวเกมก็คือเน้นการผสมของนะครับเน้นการผสมตัวของไดโนเสาร์นะครับยิ่งเราเนี่ยผสมไดโนเสาร์ได้เยอะเท่าไหร่ตัวไดโนเสาร์โหดๆก็จะออกมาได้เยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีจำกัดในการผสมด้วยนะก็จะมีการจำกัดในการผสมในระดับหนึ่งถ้าเราเนี่ยผสมไดโนเสาร์ได้เยอะเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นผลดีต่อทีมของเราในการไปต่อสู้กับไดโนเสาร์ในกลุ่มอื่นนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยแล้วก็ภาพกราฟิกไม่กินสเปคด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวเอาชีวิตรอดจากไดโนเสาร์กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dino Survival Jurassic Escape นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยขับเครื่องบินอยู่ดีๆนะครับแล้วเราเนี่ยตกมาอยู่บนเกาะที่เราไม่รู้จักซึ่งเกาะแห่งนั้นนะครับจะเป็นเกาะที่ เต็มไปด้วยไดโนเสาร์นะครับแล้วเราเนี่ยจะต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้ ซึ่งในการหาทางออกนั้นนะครับเราเนี่ยจะต้องขึ้นฮอหนี แต่ว่าฮอของเราเนี่ยมันพังนะครับเราเนี่ยจะต้องหาทรัพยากรเพื่อปลดล็อกฮอไปเรื่อยๆ แต่ว่าในการหาทรัพยากรนั้นนะครับเราเนี่ยจำเป็นต้อง craft ของเพื่อไปต่อสู้กับไดโนเสาร์นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นเพลินๆเล่นชิวๆได้ภาพมุมในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมหนึ่งที่จำลองการเป็นไดโนเสาร์กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dinosaur Simulator 3D เกมนั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมไดโนเสาร์ที่เราเนี่ยจะสามารถจำลองเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆ ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็คือหลักๆนะครับเราเนี่ยจะต้องหาทรัพยากรเพื่ออยู่รอดให้ได้เลย ส่วนตัวเกมเนี่ยก็ค่อนข้างที่ปล่อยโอกาสปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมากๆในการวิ่งเล่นวิ่งหาไดโนเสาร์ตัวอื่นนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ แล้วก็กราฟิกภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีพอสมควรเนี่ยภาพมัวในการเล่นจะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็ลองเล่นกันดูละกันนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่กับเกมแนวสไตล์ Minecraft แล้วก็ผสมเกมไดโนเสาร์กันเข้าไปด้วยนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Dino Jurassic Craft Evolution นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเขาได้ทำออกมาในสไตล์ Minecraft เลยก็คือเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในโลกอันกว้างใหญ่อยู่ในยุคสมัยไดโนเสาร์นั่นเองนะครับเราเนี่ยยังสามารถสร้างบ้านได้ครับของได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังมีไดโนเสาร์ต่างๆ ให้เราได้ไปดูกันด้วยว่ามีตัวไหนกันบ้างภายในตัวเกมนะครับตัวเกมก็จะเป็นแนวบล็อกบล็อกหน่อยนั่นเองนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมในตำนานที่ เมื่อเราไม่มีเน็ตหรือว่าเมื่อเราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเกมนี้จะโผล่มาในเบราว์เซอร์ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Dino T-Rex นั่นเองนะครับหลักๆของตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องพาไดโนเสาร์ตัวน้อยนะครับไปกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางให้ได้เลย ซึ่งการกระโดดข้ามนะครับมันก็จะมีความเร็วที่แตกต่างกันไป แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวสิ่งกีดขวางที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามเลเวลหรือว่าตามแต้มของเราที่เก็บได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะ มีไว้ในเครื่องติดเครื่องไว้อยู่นะครับก็สามารถเข้ามาโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะไม่กินสเปคด้วยนั่นเองนะฮะก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมแนวไดโนเสาร์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม